เมื่อเด็กชายกับหมาตัวหนึ่ง มุ่งมั่นที่จะไปช่วยชีวิตน้าสาวจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกกลางป่า ที่ใครๆต่างก็คิดว่าเธอไม่รอด แต่ทว่าเหตุการณ์นี้กลับทำให้เขาได้ไขความลับปมอดีตของตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัวสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Belle and Sebastian The Adventure Continues นี่ก็เป็นภาคสองของเบลกับเซบาสเตียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรก แอดฝากด้วยนะ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะหนังเปิดเรื่องมาในเช้าวันหนึ่ง ที่เซนมาตินปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เด็กๆในหมู่บ้านต่างมาเรียนหนังสือกันตามปกติ แต่วันนี้เซบาสเตียนไม่ได้มาเรียน และกำลังเล่นเลื่อนไถลงจากเขาอยู่กับเบลอย่างสนุกสนาน เลื่อนที่เคลื่อนตัวจากเขาลงมาด้วยความเร็วสูง ทำให้หยุดไม่อยู่ และแน่นอน อันตรายกำลังรออยู่ข้างหน้า แต่แล้วเบลก็คว้าตัวเซบาสเตียนไว้ ทันก่อนที่จะหลุดตกลงไปด้านล่างได้อย่างน่าหวาดเสียว เซบาสเตียนได้แต่ขอบคุณเบลที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขารู้สึกปลอดภัยเสมอเมื่อมีเบลอยู่ใกล้ๆ เวลาต่อมา ซีซ่ากับเซบาสเตียนก็เตรียมพร้อมต้อนรับการกลับมาของแองเจลิน่า และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้เซบาสเตียนถึงไม่ไปโรงเรียน แองเจลิน่าไปทำภารกิจช่วยชาติอยู่นาน จนเธอได้รับเหรียญกล้าหาญจากนายพล เซบาสเตียนรู้จักจดหมายที่เธอเขียนมาเล่าให้ฟัง ซีซ่าบอกว่านั่นไม่ใช่เหรียญสงคราม แต่เป็นเหรียญปกป้องประเทศ ตอนนี้ซีซ่ายังงงงวยกับการหารองเท้าไม่เจอ จนเบลนั้นช่วยหาและคาบมาให้ในขณะนั้นบนเครื่องบินลำหนึ่ง มีแองเจลิน่ากับทหารกำลังบินกลับมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้น หลังจากบ้านไปนานถึงสองปี และเธอก็คิดถึงซีซ่า เซบาสเตียนและเบลมากๆ เธอเตรียมโมเดลรถสีแดงมาฝากเซบาสเตียนด้วย ซึ่งคิดว่าเขาคงจะชอบมัน แต่แล้วจู่ๆ เครื่องบินก็เสียการทรงตัว มีไฟลุกที่ปีกข้างหนึ่ง นักบินรีบแจ้งกลับฐานว่าเครื่องยนต์ขัดข้องหนึ่งตัว แองเจลิน่ารู้สึกหวาดหวั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่ซีซ่ากับเซบาสเตียนได้ออกมาคอยรับแองเจลิน่าตามเวลาที่นัดหมายด้วยใจจดใจจ่อ เมื่อเห็นรถประจำทางผ่านมา เซบาสเตียนก็รีบขึ้นไปดู แต่ก็ต้องผิดหวังที่ไม่เห็นเธอ ไม่นานนัก เทศมนตรีก็มาบอกกับซีซ่าว่า เครื่องบินลำที่แองเจลิน่านั่งมาตกกลางป่า จนเกิดไฟไหม้ป่า และเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่เจอผู้รอดชีวิต ซีซ่ารู้สึกเศร้าใจมาก เขาถามหาศพแองเจลิน่า เทศมนตรีตอบว่าไฟลุกท่วมขนาดนั้น ไม่มีใครรอดชีวิตหรอกวันต่อมา ซีซ่ายังคงยืนยันความคิดของตัวเองว่า แองเจลิน่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ เทศมนตรีบอกว่าเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นาย ออกค้นหาแล้วแต่ก็ยังไม่เจอผู้รอดชีวิต ซีซ่าคิดว่าเจ้าหน้าที่คงถอดใจที่จะค้นหา เพราะไฟที่ลุกไหม้ และการบินวนตรงจุดที่เครื่องบินตกอาจเจอเธอก็ได้เทศมนตรีจึงถามว่าจะขอร้องใครคนนั้นหรอซีซ่าตอบว่าไม่แต่เทศมนตรีบอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่มีเครื่องบินที่จะสามารถทำในสิ่งที่ซีซ่าอยากให้ทำได้ดูเหมือนว่าซีซ่าจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนคนนั้นเทศมนตรีจึงเตือนว่าเขาคงกลัวที่จะต้องบอกความจริงกับเซบาสเตียนหรือเปล่าเซบาสเตียนอายุสิบขวบแล้วเขาควรจะได้รู้เรื่องบางอย่างพร้อมใครคนนั้นการสนทนาหยุดชะงักลงเมื่อเซบาสเตียนถามทั้งสองขึ้นมาว่าเขาคนนั้นเป็นใครเทศมนตรีจึงขอตัวกลับเมื่อถูกจี้ถามบ่อยเข้าซีซ่าก็ตัดสินใจหยิบเอาสร้อยล็อกเก็ตของแม่เซบาสเตียนให้กับเขาซึ่งเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทิ้งไว้ให้ก่อนเธอจะเสียชีวิตเซบาสเตียนอ่านชื่อบนล็อกเก็ตคือปีแอร์ซึ่งซีซ่าบอกว่าเป็นชื่อของพ่อเขาและผู้ชายที่ปล่อยให้คนท้องอย่างแม่เขาต้องมาเดินเร่ร่อนในป่ากลางหิมะคงไม่ใช่คนดีนักหรอกแต่ตอนนี้พวกเขาต้องการปีแอร์เพราะเขาเป็นนักบินเป็นคนเดียวที่จะช่วยตามหาแองเจลีนาได้เซบาสเตียนฟังด้วยความเศร้าและโยนสร้อยนั้นทิ้งไปด้วยความรู้สึกเคืองเจ้าของชื่อในล็อกเก็ตนั่นคิดว่าคนที่ปล่อยให้แม่ที่ท้องเขาอยู่มาเดินเร่ร่อนเพียงลำพังคงไม่ใช่คนดีอย่างที่ซีซ่าบอกนั่นแหละแต่แล้วเบลก็ไปคาบเอาสร้อยนั้นกลับมาให้เซบาสเตียนจึงต้องเก็บมันเอาไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วันต่อมาเซบาสเตียนซีซ่าและเบลก็ออกตามหาแองเจลีนาตามวิธีที่ซีซ่าบอกทั้งสามไปหาปีแอร์ถึงที่พักเจอกับหลุยช่างยนต์ส่วนปีแอร์นั้นกำลังขับเครื่องบินมาเพื่อจะลงจอดดูเหมือนเครื่องจะมีปัญหาเพราะควันเต็มไปหมดเซบาสเตียนกังวลใจกลัวซีซ่าจะบอกเรื่องเขากับปีแอร์ซีซ่าจึงสัญญาว่าจะบอกปีแอร์แค่เรื่องแองเจลีนาเท่านั้นไม่มีความจำเป็นต้องบอกเขาทุกอย่างในขณะที่ปีแอร์กำลังหัวเสียกับหลุยที่ทำงานพลาดจึงแสดงท่าทีเกรี้ยวกราดและสั่งให้รีบซ่อมเครื่องให้เสร็จจนเซบาสเตียนรู้สึกกลัวแถมปีแอร์ยังบอกไม่ชอบหมาอีกด้วยซีซ่ารีบบอกจุดประสงค์ของการมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องแองเจลีนาเขายอมจ่ายเงินให้ปีแอร์แลกกับการบินวนดูเครื่องบินที่ตกซึ่งจะใช้เวลาไม่เกินสองวันปีแอร์ยอมตกลงแต่มีข้อแม้ว่าเขาจะบินไปเองเพียงลำพังให้ทุกคนรอที่นี่เมื่อหลุยซ่อมเครื่องเสร็จปีแอร์ก็ออกบินทันทีขณะที่ซีซ่ามองหาเซบาสเตียนกับเบลไม่เจอจึงแน่ใจว่าหลานชายกับหมาต้องอยู่บนเครื่องบินนั่นแน่ๆเขาตะโกนเรียกและวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันซะแล้วซีซ่ารีบบอกให้หลุยแจ้งให้ปีแอร์รู้แต่วิทยุสื่อสารบนเครื่องก็ไม่เป็นใจสื่อสารติดข้องจนปีแอร์ไม่ได้ยินซะงั้นไม่นานนักปีแอร์ก็บินมาถึงจุดที่เครื่องบินตกซึ่งตอนนี้ไฟป่ายังคงลุกไหม้อยู่เป็นวงกว้างเขาจึงบินวนดูรอบๆขณะที่เซบาสเตียนแอบอยู่ก็มองดูเช่นกันไม่นานนักเซบาสเตียนก็เห็นควันสีส้มบนหน้าผาจึงคิดว่าน่าจะเป็นแองเจลีนาจึงออกจากที่ซ่อนมาบอกปีแอร์ให้บินวนกลับไปที่หน้าผาทันทีปีแอร์ที่เห็นเซบาสเตียนก็ตกใจและนึกโกรธที่ขึ้นมาโดยพลการแบบนี้เขาไม่ยอมทำตามที่เซบาสเตียนบอกทำให้เซบาสเตียนหงุดหงิดเข้าแย่งคันบังคับเครื่องยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมาจนเบลคิดว่าเซบาสเตียนจะถูกทำร้ายมันจึงกัดไปที่แขนของปีแอร์อย่างจังจนปีแอร์เสียหลักล้มลงเครื่องบินจึงเสียการทรงตัวและกำลังดิ่งตกลงปีแอร์รีบลุกขึ้นมาบังคับเครื่องอย่างสุดความสามารถแต่ล้อก็กระแทกพื้นจนหลุดกระเด็นไป และเครื่องก็ถลายไปหยุดคาอยู่ริมน้ำและนั่นทำให้ปีแอร์รู้สึกโกรธสุดๆต่อว่าเซบาสเตียนที่ก่อเรื่องและเป็นตัวซวยเพราะตอนนี้เครื่องบินพังและไม่รู้จะกลับกันยังไงแล้วเซบาสเตียนรู้สึกเจ็บจี๊ดยังบอกไม่ถูกที่ถูกชายตรงหน้าที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือลูกต่อว่าเขาเป็นตัวซวยจากนั้นปีแอร์ก็พยายามติดต่อกับหลุยบอกพิกัดที่เครื่องจอดเสียอยู่ซึ่งหลุยกับซีซ่าได้ยินพิกัดที่แจ้งมาแต่แล้ววิทยุสื่อสารก็พังไปอีกจึงไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มซีซ่าจึงตัดสินใจจะออกเดินตามหาพวกเขาซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาเดินสองวันก็ถึงและหลุยก็ต้องไปด้วยในฐานะช่างเพื่อซ่อมเครื่องทางฝั่งเซบาสเตียนก็เตรียมจะออกตามหาแองเจลิน่าต่อเพราะมั่นใจว่าควันสีส้มที่เห็นเป็นเธอแน่นอนขณะที่ปีแอร์ก็ตั้งหน้าตั้งตาจะซ่อมเครื่องบินของตัวเองและบอกว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้ายังซ่อมเครื่องไม่เสร็จเซบาสเตียนจึงพูดแดกดันไปว่าซีซ่าจ่ายเงินจ้างเขามาแต่เขากลับไม่ทำอะไรเลยเขาคงไม่ใช่นักบินตัวจริงเป็นแค่หัวขโมยเท่านั้นทำให้ปีแอร์ฉุนจัดจึงมีท่าทีขึงขังใส่เซบาสเตียนเบลเห่าและพุ่งเข้ามาพร้อมจะเล่นงานปีแอร์จนเขาต้องล่าถอยไปจากนั้นเซบาสเตียนกับเบลก็ออกตามหาแองเจลิน่าทันทีปีแอร์ได้แต่ตะโกนไล่หลังมาว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเซบาสเตียนต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับมาเซบาสเตียนกับเบลเดินมาเรื่อยๆและเขาได้แต่บอกกับตัวเองว่าพึ่งพาปีแอร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเซบาสเตียนก็ไม่ต้องการเขาอยู่แล้วในขณะที่ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอกับป่าที่รกทึบทางฝั่งปีแอร์ที่พยายามจะซ่อมเครื่องบินและไม่สนใจอะไรไปมากกว่านี้แต่สุดท้ายก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้จึงตัดสินใจออกตามหาเซบาสเตียนเพราะเห็นว่าใกล้ค่ำแล้วเมื่อเดินเข้ามาในป่าลึกก็เจอกับเซบาสเตียนที่นั่งก่อไฟอยู่เขารู้สึกทึ่งในความเก่งและทักษะการเอาตัวรอดของเซบาสเตียนอยู่ไม่น้อยแต่ปีแอร์ยังคงระแวงไม่กล้าเข้าใกล้เบลถึงแม้เซบาสเตียนจะบอกว่ามันไม่กัดใครแต่แผลที่ข้อมือเขาก็บ่งบอกว่าสิ่งที่เซบาสเตียนบอกอาจไม่ถูกต้องนักเขาอยากให้เซบาสเตียนผูกมันไว้แต่เซบาสเตียนบอกว่าเบลไม่ชอบให้ผูกเพราะตอนมันเป็นเด็กมันถูกเจ้าของผูกและทำร้ายมันเลยกลัวปีแอร์บอกสาเหตุที่ไม่ชอบหมาก็เพราะหมาไม่ชอบเขาก็ดูจะสมเหตุสมผลดีปีแอร์เจรจาทำข้อตกลงกับเซบาสเตียนว่าเขาจะพาไปดูควันสีส้มนั่นเพื่อเซบาสเตียนจะได้สบายใจจากนั้นจะกลับบ้านกันแต่มีเงื่อนไขว่าจากนี้ไปเขาจะเป็นคนออกคำสั่งเองเท่านั้นเซบาสเตียนโอเคแลกกับการไม่ผูกเบลเมื่อบรรลุข้อตกลงเซบาสเตียนก็แบ่งเห็ดป่าเผาให้ปีแอร์กินประทังหิวเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมุ่งหน้าหาควันสีส้มโดยเซบาสเตียนจะคอยดูเข็มทิศควบคู่ไปด้วยถึงแม้พวกเขาจะมองเห็นหน้าผาอยู่ตรงหน้าแต่การเดินทางไปให้ถึงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายระหว่างทางทั้งสองก็พูดคุยกันมากขึ้นปีแอร์ได้รู้ว่าซีซ่าไม่ใช่ตาแท้ๆของเซบาสเตียนและเซบาสเตียนกำพร้าแม่มาตั้งแต่เกิดเขาจึงถามหาพ่อเซบาสเตียนซึ่งเด็กน้อยก็บอกเพียงว่าไม่มีพ่ ปีแอร์จึงเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังบ้างว่าเขาเป็นเชลยและขโมยเครื่องบินของทหารเยอรมันหนีมาพร้อมเอาหมากฝรั่งให้เซบาสเตียนลองเคี้ยวดูเป็นครั้งแรกที่เซบาสเตียนได้ลิ้มรสชาติของหมากฝรั่งแถมปีแอร์ยังสาธิตการเป่าลูกโป่งจากหมากฝรั่งให้ดูอย่างสนุกสนานอีกด้วยต่อมาปีแอร์ก็เห็นสร้อยคอของเซบาสเตียนเขารู้สึกตกตะลึงเพราะมันเป็นสร้อยที่เขาให้ไว้กับลิซ่าคนรักของเขาจึงถามทันทีว่าเซบาสเตียนไปขโมยมาจากไหนเซบาสเตียนบอกว่าสร้อยนี่เป็นของแม่เขาที่ทิ้งไว้ให้ก่อนเสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วจากนั้นเซบาสเตียนก็วิ่งออกไปปีแอร์ได้แต่ยืนตกตะลึงเพราะหากเป็นอย่างที่เซบาสเตียนบอกก็เท่ากับว่าเซบาสเตียนคือลูกของเขาอย่างนั้นหรอเขาได้แต่ครุ่นคิดต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางต่อโดยไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีกในขณะที่ฝั่งซีซ่ากับหลุยก็กำลังเดินมุ่งหน้ามาจุดที่เครื่องบินจอดเสียอยู่หลุยที่ไม่เคยเดินป่าแบบนี้ก็รู้สึกเหนื่อยและบ่นมาตลอดทางส่วนซีซ่านั้นยิ่งดูชิวๆตัดมาที่ปีแอร์ตอนนี้เขาต้องการจะคุยเรื่องสำคัญบางอย่างกับเซบาสเตียนแต่จู่ๆเบลก็แสดงอาการว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้ววิ่งกระโจนเข้าไปในป่าเซบาสเตียนจึงวิ่งตามไปทันทีโดยมีปีแอร์ตามไปติดๆเช่นกันแล้วพวกเขาก็เจอกับหมีตัวใหญ่กำลังพยายามจะเล่นงานเด็กคนหนึ่งบนต้นไม้เบลเห่าไล่หมีตัวนั้นแต่กลับถูกหมีเล่นงานจนมันเกือบจะเสียท่าเซบาสเตียนจึงเข้ามาเพื่อจะช่วยเบลหมีจึงหันมาจะเล่นงานเซบาสเตียนปีแอร์จึงเข้าขวางปกป้องเซบาสเตียนไว้เบลพุ่งเข้าปกป้องทั้งสองอย่างไม่กลัวเช่นกันในที่สุดหมีนั่นก็ถอดใจเดินหนีออกไปเองซะงั้นเด็กบนต้นไม้ปลอดภัยและบอกกับพวกเขาว่าชื่อกาเบรียลเป็นลูกของนักผจญเพลิงที่เข้ามาช่วยดับไฟป่าและตั้งแคมป์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เซบาสเตียนจึงบอกกับปีแอร์ว่าพวกนักผจญเพลิงน่าจะช่วยแองเจลิน่าได้จึงตามเด็กนั่นไปที่แคมป์ทันทีเมื่อมาถึงก็เจอกลุ่มคนมากมายที่หลบหนีไฟป่ามาพักกันที่นี่และได้รู้ว่ากาเบรียลเป็นผู้หญิงและดูจะไม่ค่อยลงรอยกับมาเซลผู้เป็นพ่อเท่าไหร่นักกาเบรียลพาเซบาสเตียนมาดูผู้อพยพที่คิดว่าน่าจะมีแองเจลิน่าอยู่ด้วยแต่ก็ต้องผิดหวังที่ไม่มีเธอเซบาสเตียนพยายามบอกเหล่านักผจญเพลิงว่ามีควันสีส้มอยู่ที่หน้าผาและคิดว่าแองเจลิน่ายังมีชีวิตอยู่แต่ทุกคนก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ปีแอร์บอกเซบาสเตียนว่ามาเซลเห็นตอนเครื่องบินตกและลุกเป็นไฟจึงไม่มีใครรอดแต่เซบาสเตียนไม่เชื่อบอกว่าทุกคนโกหกปีแอร์บอกให้เซบาสเตียนยอมรับความจริงได้แล้วเซบาสเตียนสวนกลับว่าคิดแล้วว่าปีแอร์ไว้ใจไม่ได้เหมือนที่ทำกับแม่ทอดทิ้งแม่ไปเซบาสเตียนมุ่งมั่นจะออกตามหาแองเจลิน่าต่อเขาเอาผ้าพันคอของเธอให้เบลดมกลิ่นและออกตามหาพร้อมกับเบลมุ่งหน้าไปที่หน้าผานั่นแต่แล้วก็เจอกับนักผจญเพลิงที่เข้ามาห้ามไม่ให้เขาเข้าไปในเขตอันตรายเพราะตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้ลามมาใกล้เรื่อยๆแล้วจึงพาเขากลับมาที่แคมป์แต่เบลนั้นยังวิ่งมุ่งหน้าไปที่หน้าผาต่อปีแอร์รีบเข้ามาดูเซบาสเตียนที่ยังดึงดันจะไปที่หน้าผาเขาจึงตัดสินใจขังเซบาสเตียนไว้ในรถจนกว่าจะใจเย็นลงทางฝั่งเบลนั้นได้วิ่งไปเรื่อยๆจนเจอกับซากเครื่องบินที่ถูกไฟไหม้แต่ยังไม่เจอแองเจลิน่ามันจึงหาต่อจนมาเจอกับถ้ำกลางภูเขา ตัดมาที่แคมป์ กาเบรียลกำลังหาวิธีจะช่วยเซบาสเตียนออกจากรถ แล้วเบลก็กลับมา แสดงอาการให้รู้ว่าเห็นอะไรมาบางอย่าง เซบาสเตียนคิดว่ามันคงไปเจออะไรเกี่ยวกับแองเจลิน่ามาแน่ๆ ระหว่างนั้น ปีแอร์ก็เอาอาหารมาให้เซบาสเตียนกิน พร้อมทั้งเปิดใจคุยกับเซบาสเตียนว่าไม่เคยทอดทิ้งแม่ของเซบาสเตียน และออกตามหาเธออยู่หลายเดือน เขาพบรักกับลิซ่า แม่ของเซบาสเตียนที่แคมป์ชาวยิปซี และแอบเจอกันเพราะพ่อแม่ของลิซ่าไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเธอ พวกเขาจึงวางแผนหนีไปด้วยกัน แต่เธอก็ไม่ได้มาตามนัด เขาจึงไปหาเธอที่ค่าย แต่ก็เจอแค่ความว่างเปล่าเท่านั้น จึงออกตามหาเธออยู่หลายเดือน จนเลิกเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ และลิซ่าไม่ได้บอกเขาว่าท้อง เขาจึงไม่รู้มาจนถึงวันนี้ เซบาสเตียนที่ฟังก็เริ่มเข้าใจในตัวปีแอร์มากขึ้น ตกดึกคืนนั้น เซบาสเตียน กาเบรียล และเบล ก็แอบหนีพากันไปตามหาแองเจลิน่า ด้วยการถ่อแพล่องไปตามน้ำแต่แล้วไม่นานนักก็เกิดลมพัดมาอย่างแรง ตอนนี้ที่แคมป์จึงพากันแตกตื่นเพราะลม และปีแอร์กับมาเซลก็ได้รู้ว่าลูกๆของพวกเขาหายไป ในขณะที่เซบาสเตียนกับกาเบรียลก็เจอกับฝูงสัตว์ที่กำลังอพยพหนีไฟป่าอย่างมากมายเช่นกัน พวกเขาลงจากแพเพื่อเดินต่อ ส่วนปีแอร์กับมาเซลก็ออกตามหาลูกๆ แต่มาเซลมีปัญหาที่ขาไม่สามารถไปต่อได้ จึงฝากฝังให้ปีแอร์ช่วยพาลูกสาวกลับมาด้วยให้ได้ทางฝั่งพวกเซบาสเตียนตอนนี้ก็ตกอยู่ในวงล้อมของควันไฟ ทำให้มองไม่เห็นทาง และเข็มทิศของเขาก็เปียกน้ำพังไปอีก จึงต้องปีนขึ้นต้นไม้สูงเพื่อดูทิศทางเท่านั้น เซบาสเตียนปีนขึ้นไปจนถึงยอดไม้ จึงมองเห็นหน้าผา จากนั้นพวกเขาก็รีบเดินทางต่อทันที ขณะที่ไฟก็ลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายพวกเขาก็ติดอยู่ในวงล้อมของไฟ ไม่มีทางไปต่อและกำลังถอดใจ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงปีแอร์เรียกเซบาสเตียนดังมา พวกเขารู้สึกดีใจมาก ปีแอร์จุดระเบิดไดนาไมต์เพื่อเปิดทาง แล้วพากันวิ่งออกไปได้สำเร็จ จนมาถึงถ้ำ เบลวิ่งนำมาและหยุดตรงหน้าผามองดูด้านล่างที่ลึกมาก เซบาสเตียนอาสาลงไปดู ให้ปีแอร์ผูกเชือกเขาและหย่อนตัวลงไป ไม่นานนัก เซบาสเตียนก็เจอกับแองเจลิน่าจริงๆ ทั้งสองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ จากนั้นปีแอร์กับกาเบรียลก็ช่วยกันดึงตัวทั้งสองขึ้นไปได้สำเร็จ ในตอนนี้ไฟได้ลุกไหม้มาจนถึงปากถ้ำแล้ว พวกเขาจึงต้องหาทางออก โดยมีเบลนำทาง แล้วพากันเดินตามเบลไปอย่างรีบเร่งแข่งกับเวลา ในที่สุดเบลก็หาทางออกจนเจอ พวกเขาจึงรอดชีวิตออกมาได้อย่างเฉียดฉิว ปีแอร์กอดเซบาสเตียนอย่างโล่งอก หลังจากนั้นกลุ่มนักผจญเพลิงก็มาช่วยซ่อมเครื่องบินให้กับปีแอร์ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของปีแอร์กับแองเจลิน่าก็เป็นไปได้สวย เมื่อซ่อมเครื่องเสร็จ พวกเขาก็ออกเดินทางกลับทันที เป็นเวลาเดียวกับที่ซีซ่าและหลุยเดินทางมาจวนจะถึงแล้ว แต่ทว่าทั้งสองกลับเจอเครื่องบินของปีแอร์บินผ่านมา พร้อมเซบาสเตียนตะโกนบอกว่าเจอแองเจลิน่าแล้ว ซีซ่าจึงบอกหลุยว่ารีบเดินทางกลับกันเถอะ ทำให้หลุยถึงกับยืนงงไปเลยทีเดียว ในที่สุดซีซ่าก็เดินกลับมาถึงบ้าน เมื่อเจอแองเจลิน่าทั้งสองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่เซบาสเตียนและเบลก็พาปีแอร์มาดูหลุมฝังศพของลิซ่า ในตอนนี้สองพ่อลูกต่างเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้ว เมื่อซีซ่ากับแองเจลีนาตามมาสมทบ พวกเขาก็พากันเดินเล่นพูดคุยกันอย่างมีความสุข แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังภาคจบของเบลกับเซบาสเตียน ที่สนุกและรู้สึกดีมากๆ ระหว่างความรักความผูกพันของน้องหมากับคน และความรักระหว่างคนในครอบครัว ที่รู้สึกอบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ